รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุก
บอกเล่าข่าวธรรม บ้านพุทธมนทา สะพานเชื่อมคนสู่ธรรม ขอเชิญร่วมสมัครปฏิบัติธรรม สติรู้ตัว ปัญญารู้คิด รุ่นที่ สิบสี่ สำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ โดยพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองคืน สามวันค่ะ ณ บ้านพุทธมนทา ภูริพิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด เจ็ด ค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นหวัง ชีวิตไม่สิ้นหวัง
สบายดีค่ะท่านผู้ชม การเดินทางมาเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือสปป.ลาว เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในวันนี้ค่ะ สปป.ลาว ดินแดนแห่งขุนเขาและสายน้ำ ประเทศที่สวยงามด้วยวิถีชีวิต วัฒนธรรมและธรรมชาติ ไปค้นหาและเปิดมุมมองดีๆ ในรายการชีวิตไม่สิ้นหวังด้วยกันนะคะคณะของเราเดินทางออกจากนครหลวงเวียงจันทร์ ทิ้งรอยยิ้มและความประทับใจเอาไว้ เพื่อเดินทางสู่วังเวียง ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง กับระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร เราก็มาถึงวังเวียงในช่วงแดดร่มยามบ่าย วังเวียงเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ทิวเขา และสายน้ำซอง แม่น้ำที่ให้กำเนิดของทุกสรรพสิ่งค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่แม่น้ำซองนะคะ อยู่ที่วังเวียงค่ะ เมืองวังเวียงเนี่ยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะ น-เอ่อ เมืองวังเวียงเนี่ยอยู่ห่างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร อากาศที่นี่เป็นอากาศที่ดีมาก เหมือนทางเหนือของเรา ธรรมชาติยังถูกรักษาไว้อย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องค่ะ แล้วก็แม่น้ำสายเนี่ยนะคะ เป็นแม่น้ำที่ชาวบ้านใช้ชีวิตประจำวันอยู่ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังมาแรง เพราะว่าชาวยุโรปกับชาวต่างชาตินะคะนิยมมาเที่ยวที่นี่ ทุกอย่างที่นี่นะคะ เหมือนเราย้อนกลับไปอยู่ในอดีต สี่สิบห้าสิบ ปีที่มีธรรมชาติอย่างสมบูรณ์นะคะท่านผู้ชม นั้นเวลามาที่นี่ไฟแดงตามถนนก็จะไม่มี ทุกอย่างเหมือนเรากลับย้อนสึกคืนสู่ธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะเป็นชีวิตแบบเราเรียกว่า slow life ที่ทุกคนกำลังแสวงหา เพราะทุกวันนี้เราเจริญด้านวัตถุกันเยอะค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆที่เป็นจุดไฮไลท์ และที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยที่เป็นแม่น้ำซองเนี่ยนะคะ เรียกว่าสะพานสีส้ม ซึ่งทุกคนที่มาที่เมืองวังเวียง เป็นเมืองไม่ใหญ่ จะต้องมาที่นี่ทุกคนเลยค่ะ ท่านผู้ชมตามเรามาดูเอ่อประเทศลาว แล้วก็จุดไฮไลท์ของประเทศลาวอีกที่หนึ่งนะคะ
วังเวียงเป็นเมืองที่เป็นทางผ่านและเมืองพักกลางทางสำหรับนักเดินทางหรือนักท่องเที่ยวจากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบาง หลวงพระบางไปเวียงจันทร์ผู้เดินทางมายังวังเวียงจุดแรกที่พลาดไม่ได้คือสะพานสีส้มตัดกับสายน้ำซองภูเขาสูงเบื้องหน้าให้ความสดชื่นมากเย็นตาเย็นกายค่ะ ในแม่น้ำซองเราจะเห็นเรือชาวบ้านกำลังหาปลาอยู่ใกล้ๆเป็นวิวทิวทัศน์ที่งดงามเป็นวิถีชีวิตที่ดำเนินไปในแต่ละวันโดยไม่มีการแต่งแต้มแต่อย่างใด สะพานสีส้มแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์หรือจุดไฮไลท์ของเมืองวังเวียงค่ะ พิธีกรของเราเดินร่วมขบวนไปกับนักท่องเที่ยวชาวท้องถิ่นที่พากันมาเป็นหมู่คณะเพื่อจะไปชมถ้ำบนภูเขาที่มีบันไดหลายร้อยขั้นทอดยาวขึ้นไปยังถ้ำที่เรียกชื่อว่าถ้ำจังค่ะส่วนด้านล่างเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่รังสรรค์ขึ้นมานะคะนั่นก็คือน้ำแร่ธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมาอาบน้ำแร่แต่ไม่ได้แช่น้ำนมนะคะเป็นการแช่น้ำแร่แทนค่ะงานนี้พิธีกรของเราขอบอกว่าขอลงไปสัมผัสกับน้ำแร่ใกล้ๆด้วยตนเองค่ะ น้ำแร่ข้างล่างเป็นอย่างไรบ้างคะ
ท่านผู้ชมคะ นี่เป็นแหล่งน้ำ น้ำแร่ แหล่งน้ำแร่ในวังเวียงนะคะ น้ำแร่นี่จะออกมาจากภูเขาข้างบนแล้วมาทางถ้ำเนี่ยนะคะ ชาวต่างชาติหรือว่าคนที่มาเยี่ยมที่เนี่ยจะมาเล่นน้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะท่านผู้ชมอากาศดีมากค่ะ
มัคคุเทศก์สาวลาวน้องตุ๊กตานะคะ มาร่วมแบ่งปันข้อมูลของสถานที่ว่ามีอะไรบ้าง โดยใช้สำเนียงของชาวท้องถิ่นได้อย่างน่าฟัง และเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่พี่น้องชาวไทยและชาวลาวสื่อสารกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
เรามีไกด์ท้องถิ่นเป็นสาวสวยสาวลาวนะคะ ชื่อว่าน้องตุ๊กตาค่ะ เดี๋ยวเราไปถามน้องตุ๊กตาว่าที่วังเวียงที่เรามาเนี่ยเป็นยังไงและที่นี่คืออะไรนะคะ น้องตุ๊กตาค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้า สวัสด
เจ้าสี บายดี ที่นี่เนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรคะ
อ่า สถานที่ที่ว่าเราอยู่ในตอนนี้เนาะ
ค่ะ
อ่า ก็คือถ้ำจังวังเวียงเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนาะ ทุกคนที่ว่ามาเมืองวังเวียงต้องมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้เนาะ ก็คือถ้ำจังวังเวียง
อืม
อ่า แล้วก็สถานที่แห่งนี้เนาะ มันเป็นธรรมชาติที่ว่าบริสุทธิ์อีหลีเนาะ ด้านหลังเราไปด้านนี้ ตัวนี้คนเรา คนลาวที่มาหลิ้น เพิ่นมักเอิ้นกันว่าน้ำแร่เนาะ
อื
เพิ่นว่าแช่แล้วสิเฮ็ดให้
มค่ะ
อ่า จิตใจดีเนาะ หน้าตาสดใสเพิ่นว่าเนาะบ่เชื่อลองมาแช่เบิ่งกันได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็คนก็จะต้องขึ้นเขาไปทางนี้
เจ้า แม่นแล้ว ถ้าไปด้านนี้เนาะ ก็จะมีบันไดเนาะ หรือว่าขั้นไดขึ้นไปสู่ปากถ้ำ ก็คือถ้ำจังเนาะ ถ้ำจังนี่ก็มีบันไดขึ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ขั้นเนาะ อ่า มาฝึกความอดทนกัน
เอออากาศดีเนาะน้องตุ๊กตา
<chuckles> อากาศดีอากาศบริสุทธิ์ ขึ้นไปแล้วสามารถเบิ่งวิววังเวียงเห็นได้ทั่วเลยเนาะ
โอ
หลัง้คาบ้านเป็นแบบใดนี่เราเห็นทุกๆจุดเลยเนาะ เห็นฝรั่งขี่บอลลูนจั่งซี้สามารถแม่นแล้ว
เออมีกิจกรรมแบบว่าผจญภัย adventure เยอะ
แม่น adventure เพราะว่าที่วังเวียงเรามีแพ็กเกจขายแบบนี้หลายที่สุดเลยเนาะ
โอ
ข้อแนะนำเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องตุ๊กตาแล้วพาเราเที่ยวต่อนะ
เจ้าบ่เป็นหยังขอบใจเดี๋ยวพาไปหลิ้นต่อ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ
มาถึงเมืองวังเวียงนะคะ คณะของเราได้พบกับคณะของคนไทยที่มาเยี่ยมชมสถานที่ที่วังเวียงด้วยล่ะค่ะ ส่งเสียงทักทาย สวัสดีกันอย่างมีความสุข ที่สำคัญแบ่งปันมันเผาร้อนๆให้ทานด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำใจของคนไทย ถึงแม้ว่าเราจะเจอกันต่างแดน เราก็ยังคงแบ่งปันน้ำใจ ความสุข และรอยยิ้มให้แก่กันค่ะ
อืมหวานมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมถ้าหนาวๆแล้วย่างร้อนๆควันขึ้นนะคะอร่อยมากค่ะเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมค่ะท่านผู้ชม <laughs>
วังเวียงกับสายน้ำซอง แม่น้ำของชีวิตที่ไหลผ่านเมืองวังเวียง ก่อให้เกิดธรรมชาติอันงดงาม สงบ จิตมีสมาธิ เมื่อได้ปลีกกายมายังดินแดนของชีวิตที่เรียบง่าย และเป็นมิตรเช่นนี้ และในค่ำคืนนี้เราก็จะพักค้างคืนกันที่วังเวียง ตื่นเช้าวันใหม่อีกครา เราจะมารับความสดชื่นของธรรมชาติยามเช้า และมาชมวิถีชีวิตของคนวังเวียง ก่อนออกเดินทางไปหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกค่ะ
ท่านผู้ชมคะที่เมืองวังเวียงเนี่ยนะคะเป็นเมืองเล็กๆค่ะหากันเจอไม่หลงแล้ววิถีชีวิตที่นี่ใช้ชีวิตกับสายน้ำเยอะมากค่ะที่นี่เป็นแหล่งที่ชาวต่างชาติจะมาเล่นน้ำค่ะเป็นแหล่งไฮไลท์ที่จะมาเล่นน้ำแล้วเวลาเราจะเดินทางไปในเมืองเนี่ยนะคะรอบๆเมืองเนี่ยเราก็ใช้การนั่งเรือไปค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะเช้ามาอากาศสดชื่นมากที่วังเวียงค่ะที่แถวแถวริมแม่น้ำซองนะคะวันนี้เป็นการเดินทางวันที่สามเรานอนพักที่นี่เมื่อคืนหนึ่งนอนสบายมากค่ะเช้านี้พอเราทานอาหารเสร็จเราจะเดินทางต่อไปที่หลวงพระบางเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวหลวงพระบางกันด้วยค่ะ
ตื่นเช้ามารับอากาศสดชื่น มองออกไปเบื้องหน้าคือภูเขาสูงชัน ตัดกับสายน้ำแห่งชีวิต คือสายน้ำซอง ที่วิถีชีวิตเริ่มต้นขึ้น ในอีกวันและอีกวันค่ะ มองไปบนท้องฟ้าในขณะนี้นะคะ เราเห็นบอลลูนสีส้ม ลอยตัดกับท้องฟ้า ขึ้นไปสัมผัสกับอากาศข้างบน รู้สึกได้ถึงความผ่อนคลาย สบายใจ สบายตา เมื่อได้เปลี่ยนอิริยาบถ ได้พักผ่อนกาย พักผ่อนใจ เป็นการสร้างกำลังใจให้ตนเอง ด้วยสัมผัสของวิถีชีวิตและธรรมชาติค่ะ เพราะวิถีชีวิตได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ก่อเกิดจิตใจสงบ ผ่องใส เบิกบาน เอื้อเฟื้อ แบ่งปันซึ่งกันและกัน นี่แหละค่ะ ข้อดีของธรรมชาติที่สอนธรรมะให้กับพวกเราทุกคน เช้าวันนี้คณะเตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วล่ะค่ะ กับการเดินทางสู่จุดหมายถัดไป คือหลวงพระบาง ซึ่งก่อนจะถึงหลวงพระบาง เราจะมาแวะรับประทานอาหารระหว่างทาง กันณภูเพียงฟ้า ที่มีธรรมชาติอันเขียวขจี ภูเขาสลับซับซ้อนสวยงามมากค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากวังเวียงไปหลวงพระบางนะคะ ตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะมีภูมิประเทศที่สวยงามเป็นภูเขาและอากาศก็เย็นสบายดีค่ะ ก็จะมีที่พักระหว่างทางซึ่งเราหยุดพักค่ะ ที่นี่ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีห้องน้ำสะดวกสบาย เป็นการท่องเที่ยวที่เดินทางแบบจิตใจสงบค่ะท่านผู้ชม วิวอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราสงบได้เลยค่ะ
ในยามตะวันใกล้จะลับขอบฟ้า ริมฝั่งแม่น้ำโขง คณะของเราเดินทางมาถึงหลวงพระบางแล้วล่ะค่ะ ด้วยความปลอดภัย เลี้ยวมองพระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้าในวันนี้ ตามไปด้วยใจที่มีความหวังกันนะคะ และพรุ่งนี้แล้วกลับมาพบกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส พี บี Travel Agency Center ที่อำนวยความสะดวกตลอดการเดินทาง และขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยศรีปทุม กับโครงการดีๆ ท่องเที่ยวเชิงศาสนา ที่พาคณะมายังสปป.ลาวค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นหวัง